เอาละครับผมต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม นะวันนี้ก็มาอยู่ในกับ GTA 5M นะครับผมหรือ Roleplay นั่นเอง นะครับผมวันนี้ก็ สมบทบาทเนาะก็พิกนะครับผมนี่ สวัสดีครับชื่อพิกนะครับ ชื่อพิกนะครับผม ตอนนี้พิกอยู่ในเมืองSuckMyDick นะครับผมประมาณนั้นนะ SUCK น่าจะ SuckMyDick นะครับผม ก็ พอเข้าเมืองมานะครับผมก็จะมาอยู่กันตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะเกิดกันตรงนี้เลยนะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับผมเงินไม่เฟ้อนะครับผมเงินไม่เฟ้อแล้วก็ มีทั้งงานดำงานขาวนะครับผมแล้วก็ ผู้เล่นนะครับผมก็เป็นมิตรทุกคนนะครับ นี่ก็จะเกิดตรงนี้เลย นะครับผมนี่ ก็จะมี ตรงนี้เอาไว้ซื้อ ของนะครับผมของต่างๆนะครับผม นี่ก็จะมีขวานมีเครื่องตัดตะกร้าพวกกรรไกรตัดสายไฟนี่ใช้เงินแดงนะครับผมมีด ใบอนุญาตขุดเหมืองนะครับผมแล้วก็เคียวไว้ตัดข้าว มีดนี้น่าจะตัดกล้วยนะครับผมพวกก็ไว้ขุดหอยขุด เห็ดอะไรประมาณนั้นเครื่องตัดนี่ก็ไว้ตัดเหล็กนะครับผมขวานเอาไว้ตัดต้นไม้นะครับผมตะกร้าเอาไว้เก็บส้มประมาณนั้นนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ผู้เล่นใหม่ปะครับผม
ครับครับ
อ๋อ แล้วได้เงินยังครับ
นะ
เงินตั้งต้นนะครับ
ก็10,000
อ๋อแล้วกาชาครับผม
อย่าง
ยังใช่ไหมครับผมเข้า Discord ยังครับผม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วใช่ไหมครับติดต่อ ข้างบนได้เลยครับ
ครับครับครับ
ครับผม นี่ผู้เล่นใหม่ก็จะได้เงินนะครับผมได้เงินตั้งต้นน่าจะ 20,000 หรือ 10,000 เนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็กาชา5ลูกนะครับ ส่วน แผนที่นะครับผมแผนที่เมืองก็จะประมาณนี้คร่าวๆ ไม่โหลดนี่คร่าวๆนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยว ฮัลโหลครับผม ฮัลโหลครับ
ครับ
ไปไหนไหมครับผมเดี๋ยวพาไปครับ
ได้
พี่จะไปทำอะไรไหมครับผม
ครับ ต้องซื้ออะไรก่อนไหม
ซื้อพี่จะทำอะไรครับผม มันจะมีอาชีพก็จะมีเหมืองมีตัดมีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
พี่จะทำอะไรก่อนครับ
เอาต้นไม้ก่อนครับ
ต้นไม้ก่อนนะครับผม ถ้าพี่จะตัดต้นไม้จะต้องซื้อขวานครับผมถ้าเก็บส้มก็ต้องซื้อตะกร้านะครับผมแล้วก็ถ้าเก็บพวกกล้วยพี่ต้องซื้อมีดครับ
อ่า
ใช่ครับหรือว่าพี่จะไปซื้อรถก่อนครับ
ก่อนก็ได้
ได้ครับผมงั้นเดี๋ยวผมพาไปครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ไม่คนเหรอ อ๋อไม่มี อันนี้ก็จะเป็นกระลานะผมไปเบิกรถนะครับ รถแต่ละคันนะครับผมก็จะมีความจุไม่ต่างกันนะครับผมคันนี้ก็จะ60โล นะครับผมคันนี้60โลแล้วก็ พวกแลมโบกินี่นะครับผมเมื่อกี้ก็จะ มีทั้ง60 20 100นะครับผม ซื้อรถมันซื้อตรงไหนเนาะลืมเหมือนกัน อ๋อนี่เจอละ อ๋อไอ้สีส้มๆสี่เหลี่ยมๆมันคือเท้านะผมเอาไว้ เราเอารถออกแล้ว หลุดอะไรประมาณนี้สามารถไปเท้าได้ อันนี้คือร้านซื้อรถนะครับผม ไม่ออกนะเขาน่าจะเอาออกไปแล้ว นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเมืองนี้นะครับผมเมืองนี้ก็ เงิน ไม่เฟ้อนะครับผม ย้ำเลยว่าไม่เฟ้อนะครับแล้วก็อาวุธยังไม่ค่อยมีนะครับผมมีก็มีบ้างนะครับผมแต่ก็ ไม่ค่อยมีก็คืออาวุธไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นนะครับผมก็คือต้องคราฟอย่างเดียว นะครับผมคราฟอาวุธแต่ละอย่างก็ต้องใช้ปูนนะครับใช้ปูนใช้ เหล็กใช้เพชรอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ เซิร์ฟนี้ก็ปูนสายไฟอะไรพวกนี้ก็คือต้องใช้ตำรวจนะครับผมตำรวจไม่ถึงก็อดนะครับแล้วก็ งานดำนะครับผมสำหรับงานดำก็มีคำใบ้บอกนะผมว่า คือตรงไหนนะครับผมงานดำแล้วก็เราก็ต้องไปหากันเองนะครับผมสำหรับพวกกัญชาเคอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ตกฉลามก็ต้องใช้ตำรวจนะครับผมก็คืองานดำคือต้องใช้ตำรวจหมดเลยก็ ยากพอสมควรนะครับผมแต่ก็สนุกครับผมสนุกแล้วก็ส่วนมากก็เล่นงานขาวกันนะครับผมทำงาน งาน พวก เนื้อหมูอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยเนื้อหมูขุดเหมืองอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็เอามาขายกันแล้วก็กดตัว V นะครับผมก็จะเป็น ตลาดนะครับผมเป็นราคาตลาดของ แต่ละอย่างนะครับผมส่วนมากก็จะดูตั้งแต่เนื้อไก่นะครับผมยัน เนื้อหมูเมล็ดฟักทองอะไรพวกนี้ส่วนทองแดง ก็ แล้วแต่คนนะครับส่วนเพชรกับทองคำก็เอาไว้ขายในตลาดโลก นะครับ อันนี้ก็คงไม่ต้องรอแล้วมั้ง แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปทัวร์แล้วกันนะครับผม เมืองนี้น่าเล่นนะครับผมสำหรับผมน่าเล่น ก็คือ เล่นนั้นผมเล่น GTA 5 ออนไลน์แท้นะ แล้วพอมาเจอเมืองนี้นะครับผมน้องแนะนำเมืองนี้ ก็ลองมาเล่นดูนะผมก็ ติดใจเลยนะครับผมเล่นได้นิดเดียวติดใจเลย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลางนะครับผมที่เรามากันเข้าเมืองมาก็จะอยู่กันตรงนี้ นะครับผมขี่ออกมานะครับผม ลืม แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ นะครับผม ก็จะเจอเป็น เขาเรียกว่าง่ายๆเรียกว่าส่วนกลางนะครับผมส่วนกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นมีพวกช่างนะครับผมมีช่าง ก็จะอยู่ตรงไอ้เหลืองๆเมื่อกี้นี้นะครับผมมีร้านค้ามีธนาคารมีโต๊ะอะไรครับอะไรพวกนี้แล้วมีสายไฟ นะครับผม แล้วก็ ข้างๆนี้ก็จะมีทาวนะครับผมทาวไว้เรียกรถ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาลาด นะครับผมนี่ตรงนี้จะเป็นกาลาด เอาไว้เบิกรถเก็บรถอะไรพวกนี้ โอ้ยมอขวาง นะครับผม ตลาดนี้แล้วก็ ตลาดโลกนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตลาดโลก ตลาดโลก ตลาดโลกนี่ก็คือจะเป็นตลาดมือสองนะครับผมในนี้ก็จะขายเยอะแยะเลยเต่าฉลาม ปิกนิกนี่ปิกนิกก็จะมีนะครับผมสายไฟที่พูดนะครับผมทองคำ เพชรหมึกปูนนะครับผมปูนแล้วก็เราก็สามารถขายได้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแฟชั่นนะครับผม นี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำแฟชั่นก็จะใช้ฟาร์มรักนะครับผมได้หูฟังได้แมวได้อะไรมาก็แล้วแต่ จิปาถะ นะครับผมแล้วก็ เข้ามาเรื่อยๆครับผมก็จะเป็นนี่ตรงนี้ที่ผมบอกก็จะเป็นอันนี้ ก็จะเป็นชิงธงนะครับผม ไอ้ลิงนี้น่าจะเป็น เนี่ย free for all อะไรเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นค่าจนกว่าทีมเดทนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็ Adopt นะครับผม Adopt ก็จะ ปล่อยนะครับผมปล่อยดู จำนวนผู้เล่นนะครับผมถ้าเยอะก็ปล่อยนะครับผม ก็ส่วนในนั้นก็จะมีปูนมีทองคำมีเพชร มีน้ำดื่มชูกำลังนะครับผมมีทองแดง ประมาณนั้น ก็จะมีแต่ของที่แบบดีๆทางนั้นน่ะนะครับผม ก็ ประมาณนี้การสำหรับเซิร์ฟSuckMyDick นะครับผม SuckMyDick ก็ เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยว Discord เดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟกลุ่ม เพจนะครับผม เอาไว้ นะครับเอาไว้ ติดต่อเวลาจะเข้ามาเล่นนะครับผมแล้วก็ เมืองนี้นะครับผม แอดมินนะครับผมก็ดูแลดีนะครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่าไง นายกว่าไงนายกเมืองก็ดูแลดีนะผมเป็นกันเองนะครับผม มีปัญหานี่คือ นิดเดียวครับผมติดไปนิดเดียวก็ พร้อมแก้ปัญหาครับผม support ดีครับเมืองนี้ ถูกใจถูกใจนะครับผมเมืองนี้นะครับผมก็ ใครที่สนใจหรืออยากเข้ามาในเล่นเมืองนี้ก็ มากันได้ครับผมนะ อยากโดนบวกอ่ะอยากโดนงัดอ่ะเข้ามางัดให้หน่อยนะ ครับผมแล้วก็สำหรับ อีกเรื่องหนึ่งคือแก๊งนะครับผมแก๊งเมืองนี้ก็ ถามว่ามีไหมมันก็มีแหละนะผมแต่ก็ไม่มีแค่ ตอนนี้รู้สึกจะมี2แก๊งนะผมแล้วก็อาวุธนะครับผมเซิร์ฟนี้ ใช้ได้แค่เฉพาะ AirDrop เท่านั้นนะครับผมตอนนี้ใช้ได้แค่เฉพาะ AirDrop เท่านั้นก็จะมีแค่ปากฉลาม แล้วก็มีปากฉลามรู้สึก จะมีน้อยนะผมมีน้อยเพราะว่า เปอร์เซ็นต์การ craft ติดน้อยมากนะครับผมมีไม้เบสบอลนะครับผมแล้วก็มี แค่นั้นแหละส่วนมากก็จะมีไม้บอลอย่างเดียวนะครับผมเพราะปากฉลามรู้สึกจะมีไม่มีอะไรนะแล้วก็สนับก็ไม่ค่อยมีนะครับผมเพราะว่าขับติดยากส่วนปืนเซิร์ฟนี้ไอ้เมืองนี้ยังไม่ให้ใช้นะครับผมยังไม่ให้ใช้ แต่ก็มีแล้วล่ะแต่ว่ายังมี แต่ยังใช้ไม่ได้นะครับผม ต้องรอประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นสำหรับเรื่องอาวุธ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า part หน้านะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมพิกจะพาไปดูอะไรนะครับผมหรืออาจจะ พาไปดูตอนครับอาวุธก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมพิกขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย